สวัสดีครับแฟนคลับลุงพลทุกท่านฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัปเดตข่าวสารใหม่นะครับจะเป็นการอัปเดตให้กับท่านนะครับ
ความคืบหน้าล่าสุดจากทางช่อง YouTube มนโอม โดยลุงพลได้พูดไว้ดังนี้ครับ โรงแรมหรูระดับ 5 ดาว เป็นโรงแรมที่ครั้งหนึ่งในชีวิต ตั้งแต่ที่ลุงอายุย่าง 19 ปี ได้เดินทางมาที่เมืองแห่งนี้ เข้ามาทำงานจากวุฒิการศึกษา ประถมศึกษาปีที่ 6 เดินทางมาทำงานที่นี่ ถึงครั้งแรกเลยนะ คิดถึงบ้าน อยากกลับบ้าน อยากกลับไปอยู่บ้าน แต่เนื่องด้วยความจำเป็นในสมัยนั้น ก็เป็นการสู้ชีวิตที่ลุงเองได้ทำงานด้วยความมุมานะตั้งใจที่จะทำงาน ตั้งใจที่จะทำงานเพื่อครอบครัว ตอนนั้นลุงก็สู้ทุกอย่าง ทำงานตั้งแต่เช้ายันมืดยันค่ำ ถามว่าเหนื่อยไหม เหนื่อย คนอายุ 19 ต้องมาทำงานแบกรับภาระ การทำงาน 12 ชั่วโมง ค่าแรงสมัยนั้น ลุงมาทำงานแรกๆเลยค่าแรงวันละ 350 บาท ทำงานรปภ. การดูแลความปลอดภัยในพื้นที่ที่นายจ้าง คุณท่านนะครับ ลุงเรียกว่าคุณท่านทั้งสองมีความเมตตา อบอ้อมอารี รักเอ็นดู พนักงานทุกระดับชั้น ทุกวันนี้ลุงก็ยังไม่ลืมใบหน้า หน้าตาของคุณท่าน ท่านเป็นบุคคลที่มีความเมตตาสูงมาก ลุงได้มีโอกาสเป็นหนึ่งในพนักงานที่ได้ดูแลความปลอดภัยให้แขกบ้านแขกเมือง ผู้หลักผู้ใหญ่ที่เดินทางมาพักผ่อน มาทำงานทำธุรกิจทุกอย่าง ทุกไซต์งานถามว่าเหนื่อยไหมกับการที่ต้องมาทำงานต่างถิ่น ลุงอยู่นาน อายุย่าง 19 จนถึงอายุ 26 พอเข้ารับการทำงานครั้งแรก เป็นลูกน้องทั่วไป ฝึกงานหมั่นฝึกฝน ความอดทนมานะ ครั้งแรกนะครับ ลุงก็จะได้รับโอกาสให้ยืนจุดที่ต้องโชว์ความสามารถ โชว์คำพูด คุณต้องฝึกซื้อหนังสือภาษาอังกฤษ 98 ชั่วโมง เพื่อที่จะมาอ่านมาท่องภาษาอังกฤษ ภาษารัสเซีย ญี่ปุ่นเกาหลีใต้หวัน แต่มันเรียนยากสำหรับคนที่จบป.6 A ถึง Z ลุงไม่เคยได้เรียน แต่ลุงก็พยายามฝึกภาษาอังกฤษ ฝึกพูดคำพื้นๆทักทาย เหนื่อย แต่พวกเราก็ทำงานเป็นทีม ความคืบหน้าล่าสุดจากทาง Facebook ของทนายชูชาติ กันภัย ได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ เห็นหัวหน้ากลุ่มทนายความไลฟ์สด ข่มขู่ลุงพลป้าแตน ก็รู้สึกสงสารลุงและป้าจับใจ วงเล็บ ลุงกับป้าอายุน้อยกว่าผมมาก จะเรียกว่าเป็นรุ่นลูกเลยก็ได้ เพียงแต่ผมเองยังดูหนุ่มเท่านั้น หัวหน้ากลุ่มทนายความนั้นกล่าวว่าได้ยื่นคำร้องเรียกค่าเสียหาย 10 ล้านบาท อ่านว่า 10 ล้านบาท ถ้าศาลชั้นต้นพิพากษา ให้สัก 5 ล้าน จะขอหมายตั้งเจ้าพนักงานยึดทรัพย์จำเลยทันที รถ ลา ม้า ควาย จะยึดให้หมด ไม่เหลือ หลอว่าจังสั้นน่ะ ช้าก่อนไอ้ทิศ วงเล็บ เห็นหัวโล้น จึงขอเรียกไอ้ทิศก็แล้วกัน อันว่าการที่ผู้เสียหายเรียกค่าเสียหายโดยการยื่นคำร้อง ในคดีอาญาตามปวิอาญา มาตรา 44/1 นั้น เป็นความแพ่ง เกี่ยวเนื่องคดีอาญาจึงจำต้องฟังข้อเท็จจริงในคดีอาญา ให้เป็นที่ยุติเสียก่อน หากแม้นว่าจำเลยกระทำผิดจริงศาลจึงจะ กำหนดค่าเสียหาย ให้กับผู้เสียหาย แต่เท่าที่เห็น มานั้นคดีฆ่าคนตายโดยทั่วๆไปศาล มักกำหนดค่าเสียหายในทางแพ่งให้กับผู้เสียหาย ไม่น่าจะเกิน 1 ล้านบาทครับ แต่ถึงกระนั้นก็ตาม การจะขอหมายออกหมายตั้งเจ้าพนักงาน เพื่อทำการยึดทรัพย์อายัดทรัพย์สินของลูกหนี้ตามคำพิพากษาในกรณีนี้ได้นั้น ต้องรอให้คดีถึงที่สุดเสียก่อนนะครับเพราะมันเป็นคดีแพ่งเกี่ยวเนื่องคดีอาญา แม้แต่การแยกฟ้องละเมิดเป็นคดีแพ่งต่างหาก ศาลยังต้องรอฟัง คดีอาญาให้ยุติเสียก่อนจึงจะพิจารณาพิพากษาคดี ในส่วนของแพ่งได้ ใครที่ไม่ได้เรียนกฎหมายหรือ ยังเรียนไม่จบ ก็อาจจะไม่เข้าใจในเรื่องนี้แต่ถ้าต้องการพูดเอามันก็ไม่ผิดหรอกครับแต่มันอาจทำให้สังคมสับสนได้นะครับอาเมน อา1 อา2 อา3ลำพังแค่ พบขนเพชร เพียงครึ่งเส้นในกางเกงในของผู้ตายนั้น ต้องฟังพยานหลักฐานอื่นประกอบ ทั้งการเก็บวัตถุพยานดังกล่าว ยังเป็นที่สงสัยหลายประการ ในชั้นนี้ จึงยังฟังไม่ได้ว่าจำเลยฆ่าผู้ตาย ทั้งยังไม่พบว่ามีเหตุจูงใจประการอื่น อีกโสดหนึ่ง ปล.ขนเพชรหรือ เส้นผมนั้น หากไม่มีรากขนติดมาด้วย ก็ไม่สามารถตรวจ DNA ได้ และเทคโนโลยีที่นำมาใช้ตรวจ สารพันธุกรรมตามข่าวนั้น ผลตรวจเป็นเช่นไรก็ตามประเทศที่เจริญแล้ว เขาไม่เอามาเขียนใส่ไว้ ในคำพิพากษาเด็ดขาด ความคืบหน้าจากทางช่อง YouTube คอยบอกเจ้าแล้วได้พูดไว้ดังนี้ครับ กรรมมันกำลังตามทันหนุ่มน้อยหน้ามน สังเกตไหมครับ ทุกทีมันจะไลฟ์ ตอนนี้มันแย่แล้ว ปกติเช้ามาต้องไลฟ์นู่นไลฟ์นี่ วันนี้ไม่ไลฟ์ งานเข้า ตายไปแล้วมั้ง นอนตายไปแล้วมั้งครับ FC กูบอกมึงแล้วไงว่า กรรมมันกำลังจะทำงาน สิ่งที่มึง ทำอยู่ตอนนี้ มันถูกต้องแล้วเหรอ สิ่งที่มึงจะเขวี้ยงความผิดให้คนอื่นมันกำลังจะย้อนกลับไปหามึง กรรมตามทันแล้วนะ ดิ้นเบาๆนะ ยิ่งดิ้น ยิ่งรัดตัว เวรระยำต่ำทรามกับคนในครอบครัว คนประเภทนี้ผมไม่ให้ค่าหรอก ตอกฝาโลงหนูผีได้เลย FC นอนชักดิ้นชักงอ อยู่ตอนนี้ไม่ขึ้นไลฟ์ทำใจลำบาก ใช่ไหม กับสิ่งที่มึงโดนอยู่ อย่าร้องอย่าร้อง อย่าดิ้นกับสิ่งที่โดนอยู่นะ รับให้ได้นะ ว่าเขาเยอะ เข้าตัวแล้วล่ะสินะ กรรมมีจริงนะ มึงบวชเรียนมา มึงน่าจะรู้ดี กรรมเพราะปากมึงเอง มึงกำลังจะตายเพราะปาก ปากมึง ปากของมึงน่ะ รู้สึกยังไงบ้างล่ะ ดิ้นเลยใช่เปล่า จุกอยู่ใช่ไหมล่ะ กรรมตามทัน และกรรมที่มึงทำกับพ่อกับแม่ไว้ ทำกับพี่สาวไว้ กรรมทำงานมึงแล้วน่ะ เลวระยำ คนเลวมันต้องได้รับแบบนี้ มีคนเตือนแล้วใช่ไหม มีคนโทรมาเตือนแล้วใช่ไหม ฟังเขาบ้างนะ อย่าดิ้น ทุรนทุราย ทุรังแบบนี้เลย พี่เขยพี่สาวเขาแสนดีกับมึงมากมาย เลยนะ เปลี่ยนคอนเทนต์เถอะ เชื่อสิ อย่าทำคอนเทนต์ด่าพี่สาวพี่เขยเลย เป็นไงล่ะทีนี้ ถ้าไม่เปลี่ยนก็เจอแบบนี้ตลอดไป มึงนี่แม่งเลวระยำต่ำทราม มโนทุกเรื่อง นอนจุกไปแล้วมั้ง ความคืบหน้าล่าสุดจากทางช่อง YouTube มนโอม ลุงพลได้พูดไว้ดังนี้ครับ หลายๆท่านอาจจะติดตาม YouTube ที่บ้าน ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้กับลุงป้า เสร็จจากธุระ ค่อยบอกเจ้าแล้วก็ได้ถือโอกาส พาลุงกับป้า มาผ่อนคลายที่แถวแถวทะเล มีประเด็นอยู่นะครับ อยากเล่าเป็นเรื่องตลกมากๆ ขอเล่าเป็นเรื่องสั้นๆ ขอบคุณช่องแฉยันเงาที่ทำให้เห็นพฤติกรรมของใครบางคนนะครับ ที่จู่ๆก็โผล่ขึ้นมาอยากเด่นอยากดัง ทั้งๆที่ตัวเอง ก็ เขาเรียกว่าล้มเหลวในชีวิต ถ้าจะบอกว่า หาที่หลับที่นอนไม่ได้ จากที่มีครอบครัวที่อบอุ่น เชื่อว่าครอบครัวก็ร้าวฉานแล้ว ซึ่งได้แยกกันอยู่ เพราะว่า เห็นไปเช่าบ้านอยู่แถวแถวมุกดาหาร สงสัยจะโดนภรรยาไล่ออกจากบ้าน เพราะว่ามีพฤติกรรม เป็นชู้กับเมียชาวบ้าน คิดว่าคนอื่นเขาไม่รู้ เผอิญว่าความลับมันไม่มี เพราะดันไปเป็นชู้กับ คนในหมู่บ้านซะงั้น ก็เล่าให้ฟังเป็นพอสังเขป เพราะว่า เห็น คำพูดคำจาบอกว่ารู้เยอะรู้มาก น้ำลายน้ำท่วมปากพูดไม่ได้ เรื่องมีอยู่ว่า มีตะกวดอยู่ตัวหนึ่ง อวดอุตริเป็นตะกวดที่ แขวนกระดิ่ง ไม่เคยมีกระดิ่งแขวนคอ ปรากฏว่าวันหนึ่งน่ะได้มีโอกาส มีผู้ใจดีให้กระดิ่งแขวนคอมา อยากมีกระดิ่งในสังคม เวลาไปไหนก็แลบลิ้น สองแฉก ออกมาทำตัวเป็นผู้มีอิทธิพลทางสื่อ แบกกล้องเช้าเย็นไปนู่นไปนี่ แต่ปรากฏว่าพื้นฐานตัวเองเป็นแค่ นักถ่ายภาพ แต่ไม่ใช่สื่อ อยู่มาวันหนึ่งกลับมาเป็นสื่อ ตะกวดตัวนี้ มีความ มุมานะอยากจะเป็นผู้ใหญ่ บ้านยูทูบเบอร์ FC น่าจะรู้ นะครับว่า ถ้าติดตามมาถึงบางอ้อแน่